สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับHoukandBankอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยก็จะมาอัปเดตข่าวคราวเกี่ยวกับการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่จาก Apple สำหรับงานอีเวนต์ล่าสุดนะครับ Spring Loaded นะครับ ก็จะมีสินค้าหลายๆ รุ่นที่ ทุกท่านรอคอยนะครับ แล้วก็มีเปิดตัวที่แบบ แหวกแนวอีกนิดหน่อยนะครับ นั่นก็คือ iPhone 12 แล้วก็ 12 mini เนี่ย เปิดตัวสีใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นสีม่วง ก็จะเป็นสีม่วงพาสเทลอ่อนๆ สีค่อนข้างสวยนะครับ แล้วก็เข้ากันกับดีไซน์ของ 12 แล้วก็ 12 mini เป็นอย่างมากนะครับ ราคาก็จะเท่าเดิมนะครับ เพียงแต่ว่าเพิ่มเป็นตัวเลือกให้เลือกขึ้นมานั่นเองนะครับ ส่วนผลิตภัณฑ์อีก 1 ชิ้นที่ถือว่าเปิดตัวแล้วก็น่าสนใจมากๆครับ แล้วก็ในประเทศไทยเนี่ยเริ่มมี user ผู้ใช้งานมากขึ้นนั่นก็คือ Apple TV นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นรุ่นใหม่ที่มาพร้อมกับฮาร์ดแวร์ใหม่ที่แรงขึ้นดีขึ้นนะครับ ตัวรีโมทเนี่ยมี touch sensor ที่ใช้งานได้แม่นยำขึ้น รวมไปถึงฮาร์ดแวร์ ชิปประมวลผลตัวใหม่ ก็ใช้เป็น A12 นะครับ ซึ่ง A12 เนี่ยหลายท่านก็ทราบอยู่แล้วนะครับว่าอยู่ใน iPad หลายรุ่นแล้วก็ มีความแรงที่ไว้ใจได้นะครับ ซึ่งพอประมวลผลดีขึ้นเนี่ยเรื่องการทำงานต่างๆ ก็ดีขึ้นนะครับ รวมไปถึงระบบเสียงก็รองรับเป็น Dolby Vision เพิ่มขึ้นมานะครับ ดังนั้นเนี่ยการดูหนังผ่าน Apple TV จะให้อรรถรสในการดูเนี่ยที่ดียิ่งขึ้นแน่นอนครับ โดยที่ราคาของ Apple TV เนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ตัว 4K นะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ 6,700 บาทนั่นเองครับ ซึ่งถือว่าถูกมากนะครับ แล้วก็ ยังรองรับ HDR ด้วยนะครับ ซึ่งทำให้การแสดงผลภาพเนี่ยมีความ ลื่นไหลแล้วก็มีสีสันที่ดีขึ้นด้วยครับ ก็ใครที่ใช้ Apple TV อยู่ ต้องไม่พลาดแน่นอนครับ เพราะว่าเป็นการอัปเกรดที่ดีขึ้นมาก แล้วก็จ่ายเงิน หลักไม่กี่พันบาทนะครับ ทีนี้ก็มาถึงดาวเด่นของงานนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ New iMac ซึ่งเป็นครั้งแรกนับจากปี 2012 เลยนะครับ ที่เปลี่ยนดีไซน์ใหม่ เพราะว่าเขาใช้ดีไซน์เดิมลากยาวตั้งแต่ปี 2012 จนมาถึงปัจจุบันนะครับ และที่สำคัญนะครับ จะมีให้เลือกถึง 7 สีตามสเปกตรัมสีด้วยนะครับ ใครชอบสีไหนก็สามารถเลือกดูที่หน้าเว็บ Apple เลยนะครับ เขาก็จะมีสีจำลองให้เลือกดู ไม่ว่าจะเป็นสีแดง สีส้ม หรือว่าสีเขียวต่างๆ นานาเนี่ยเลือกได้ตามธีมของ ห้องหรือว่าบ้านที่ใช้งานได้เลยนะครับ นอกจากนี้เนี่ย ยังมาพร้อมกับ All New Design นะครับ เป็นดีไซน์ใหม่หมด ก็จะเป็นจอสี่เหลี่ยมคล้ายๆจอ XDR ที่วางขายก่อนหน้านี้นะครับ ความหนาเนี่ยก็ไม่หนามากนะครับ ก็ราวๆประมาณ 1 เซนนิดๆนะครับ ถือว่ามีความหนาที่กำลังดีครับ มาพร้อมกับจอแสดงผลที่อยู่กึ่งกลางนะครับ ระหว่าง 21.5 นิ้วกับ 27 นิ้ว รุ่นเก่าก็คือ 24 นิ้วนั่นเองนะครับ แต่ว่าขอบจอเนี่ยค่อนข้างบางนะครับ เวลาดูเนี่ยเต็มตากว่าเดิมครับ ความละเอียดจอก็เป็น 4.5K นะครับ ก็ถือว่าเป็นความละเอียดที่สูงนะครับ แล้วก็ด้วยคุณภาพของ panel จอที่ Apple เขาทำมาเนี่ย สามารถหวังผลด้านภาพแล้วก็ด้านวิดีโอได้อย่างเต็มรูปแบบเหมือนเดิมนะครับ โดยที่การทำงานต่างๆเนี่ยมีประสิทธิภาพดีขึ้นทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกล้องหน้าที่จะเป็นกล้อง Full HD 1080 นะครับ เป็นครั้งแรกที่นำมาใส่ผลิตภัณฑ์จาก Apple นะครับ เพราะว่า Apple เขาเล็งเห็น ถึง การใช้งานเรื่องกล้องหน้าที่ปัจจุบันเนี่ยกลับมามีบทบาทสำคัญอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยก็จะเป็นพวกเว็บแคมหรือว่ากล้องหน้าติดโน้ตบุ๊กที่ความละเอียดไม่สูงมาก แต่ว่ายุคปัจจุบันเนี่ยอินเทอร์เน็ตมันแรงขึ้น แล้วก็แอปต่างๆเนี่ย สามารถ video conference ได้ดีขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Zoom หรือว่าจะเป็นโทรหา Apple ด้วยกันเองนะครับ เราก็จะได้เห็นภาพที่ดีขึ้นน้อยน้อยลงนะครับ ก็สามารถสื่อสารได้ดีขึ้น รวมไปถึง ไมโครโฟนในการสนทนานะครับ เป็นไมค์ที่มีคุณภาพดีขึ้น มีระบบตัดเสียงรบกวนด้วย ก็ดีกว่ารุ่นที่ผ่านมาอย่างแน่นอนครับผม รวมไปถึง Magic Keyboard แบบใหม่นะครับ ซึ่งจะมีแถมให้ทั้งรุ่นกลางแล้วก็รุ่นท็อปนะครับ ส่วนรุ่นเริ่มต้นเนี่ยที่ราคา 42,900 ก็จะเป็น Magic Keyboard แบบเดิม Magic Keyboard แบบใหม่เนี่ยจะมาพร้อมกับ Touch ID นะครับ สามารถสแกนนิ้วเพื่อปลดล็อกใช้งานเครื่องได้เลย รวมไปถึงมีปุ่ม อีโมจิอยู่บนคีย์บอร์ดนะครับ ก็สามารถกดแล้วก็เลือกได้อย่างง่ายดายนะครับ ถือว่าเจ๋งมากนะครับสำหรับ Magic Keyboard ที่มาพร้อมกับ Touch ID ก็ใช้งานได้สะดวกแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็รองรับหลาย user ด้วยครับ และที่สำคัญนะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย ก็จะเป็นในส่วนของระบบประมวลผล ซึ่งเป็นอย่างที่คาดการไว้ครับ มาพร้อมกับชิป CPU M1 ซึ่งจะเป็นชิปแบบ SoC นะครับ ก็รวมการประมวลผลทุกอย่างไว้ในตัวเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เรื่องกราฟิกเรื่อง CPU ประมวลผล รวมไปถึง Neural Engine นะครับ ที่ทำงานได้สุดยอดนะครับ อย่างที่ทราบกันนะครับ MacBook Pro แล้วก็ MacBook Air M1 ที่ออกมาก่อนหน้านี้เนี่ย การประมวลผลแล้วก็ค่าคะแนน benchmark ต่างๆเนี่ย สูงแบบสูงลิ่วเลยนะครับ ซึ่ง iMac เนี่ยอย่างที่ทราบกันครับ คนที่ทำงานแบบจริง ๆ จังๆ เขาก็จะซื้อ iMac มากกว่าโน้ตบุ๊กนะครับเพราะว่าต้องการจอที่ใหญ่แล้วก็ ความเร็วที่เหนือกว่า เพราะว่าการระบายความร้อนเหนือกว่านะครับ ซึ่งพอมาเป็น M1 ที่ความร้อนน้อยเนี่ยการทำงานของ iMac เนี่ยไหลลื่นแน่นอนนะครับ แล้วก็รวมไปถึงการใช้งานต่างๆด้วยตัวแอปพลิเคชันที่รองรับ M1 มากขึ้น และที่สำคัญนะครับ เราจะสามารถใช้งาน iMac ร่วมกันกับแอปของ iPad ได้นะครับ ซึ่งณเวลาที่วางจำหน่ายเนี่ยน่าจะเริ่มใช้งานได้เลยครับผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆครับ คนที่ทำงาน สำหรับเป็น Workstation น่าจะชอบรวมไปถึงคนที่ ใช้งานแบบมัลติมีเดีย หลาย ๆ อย่างก็น่าจะชอบเช่นกันครับ เพราะว่าตัวลำโพงของ iMac เนี่ยมีคุณภาพสูงนะครับ แล้วก็ให้เสียงแบบตัวเดียวจบไม่ต้องไปซื้อลำโพงแยก แล้วก็รองรับระบบDolby Vision นะครับสำหรับคนที่ดู ผ่าน Apple TV จาก iMac เนี่ยก็จะได้เสียงที่กระหึ่มแล้วก็ ดูหนังได้สะใจมากขึ้นนะครับด้วยภาพและเสียงที่มีคุณภาพระดับท็อปนะครับ แล้วก็ในส่วนของความเร็วในการประมวลผลนะครับ ซึ่งเขาก็จะมีตาราง บอกตอนงาน Apple Event นะครับว่าทำงานเร็วขึ้นกว่าเดิมเนี่ยมากกว่า 80% 50% หรือว่า 300% ในหลาย ๆ แอปนะครับ แน่นอนครับ ถ้าเทียบกับ CPU ที่เป็น Intel เวอร์ชันเก่าเนี่ยมันเร็วขึ้นแบบสัมผัสได้นะครับ แล้วก็เราสามารถเปิดแท็บหลาย ๆ หน้าโดยที่ไม่กระตุกเลยแม้แต่น้อยครับ สายทำงานด้วยโปรแกรมเฉพาะทางเนี่ยหายห่วงครับ ซื้อ iMac ไปคุ้มค่าแน่นอนครับ ราคาถูกแล้วก็ built-in เป็น SSD มาให้ตั้งแต่แรกนะครับ โดยรุ่นท็อปเนี่ยจะเป็น SSD 512 นะครับ ส่วนรุ่นกลางก็จะเป็น SSD 256 แต่ว่าสามารถ Customize เพิ่มขนาดความจุได้ตอนที่เวลาสั่งซื้อนะครับ ก็ผมว่าถ้าจะให้พอใช้อย่างน้อยก็ต้องปรับเป็น 512 นะครับ เพราะว่าโปรแกรมหลาย ๆ ตัวที่ใช้เนี่ยกินพื้นที่เยอะ รวมไปถึง plug-in แล้วก็ไฟล์งานที่เราใช้ครับ หรือว่าคนที่ทำงานเยอะก็อาจจะใช้เป็นถึง2 เทราไบต์นะครับ แต่ว่าราคา SSD อาจจะแพงนะครับ เพราะว่าเป็น Flash Storage ของ Apple เอง ซึ่งมีความเร็วที่สูงมากกว่า SSD ธรรมดาอยู่หลายเท่าเลยนะครับ ราคาจึงแพงอย่างที่เห็นนะครับผมก็สามารถเลือกดูสีแล้วก็ราคาในการอัปเกรดได้ที่เว็บ Apple ได้เลยครับผม ทีนี้ก็มาถึงอีกหนึ่ง Product ที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ iPad Pro นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ย iPad เนี่ยกลับมามีบทบาทใกล้เคียงกับโน้ตบุ๊กเข้าไปทุกทีเลยนะครับ iPad Pro ตัวนี้เนี่ย มีการอัปเกรดขึ้นมาหลายอย่างนะครับ โดยจะ คงดีไซน์เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็แบ่งเป็นรุ่น 11 นิ้ว แล้วก็ 12.9 นิ้วนะครับ สิ่งที่อัปเกรดเข้ามาเห็นได้ชัดเลยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ CPU M1 นะครับ ซึ่งประมวลผลได้เร็วกว่าและสามารถทำงานได้เทียบเคียงกับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กราคาแพงเลยนะครับ แล้วก็มีการประมวลผลที่ยอดเยี่ยมรวมไปถึง Neural Engine ที่สามารถช่วยในการทำงานให้ลื่นไหลมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะ iPad Pro 12.9 เนี่ยเขาได้เปลี่ยนจอมาเป็น Mini LED นะครับ ซึ่งจอตัวนี้เนี่ยจะแสดงผลได้ดีเยี่ยมนะครับ แล้วก็ประหยัดพลังงานมากกว่าจอแบบเดิมด้วยนะครับ เพราะว่าเป็น Mini LED มากกว่า 10,000 ตัวที่อยู่บนหน้าจอ ซึ่งตัวที่เป็นสีดำหรือว่าปิดเนี่ยมันจะไม่กินพลังงานเลยนะครับ แล้วก็จะให้สีดำที่มืดสนิทแสดงผลแล้วก็contrast ดีมากนะครับ ก็จะเป็นจอที่ใช้เทคโนโลยีเดียวกับตัว Apple XDR เลยนะครับ ซึ่งตัวนั้นเนี่ยราคาอยู่ร่วม 200,000 บาท แต่ว่า iPad Pro 12.9 เนี่ยราคาเริ่มต้นเพียง 37,900 บาทเองครับ ก็ทำให้ iPad Pro 12.9 เนี่ย มีความน่าใช้งานเหนือกว่า 11 อยู่พอสมควรเลยนะครับ ซึ่ง 11 เนี่ยจะเป็นจอ Liquid Retina เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นไซส์เดิม แต่ว่าสิ่งที่อัปเกรดเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของซอฟต์แวร์การใช้งานต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของวิดีโอนะครับ ที่ว่าเราสามารถโฟกัสให้ตัวเราเองอยู่กลางภาพได้ง่ายขึ้นนะครับ เราก็สามารถแยกตำแหน่ง Object หรือว่าวัตถุหรือว่าบุคคลได้ดีขึ้นนะครับ โดยที่ยังคงสามารถใช้งานร่วมกับ Accessory อื่น ๆ ที่ออกมาก่อนหน้านี้ ไม่ว่าจะเป็น Magic Keyboard ใช้งานร่วมกับรุ่นก่อนหน้านี้ได้ รวมไปถึง Apple Pencil ที่ยังคงเป็น Pencil 2 อยู่นะครับ เพราะว่า Pencil 3 ยังไม่วางจำหน่าย ก็ยังคงสามารถใช้งานร่วมกันได้ แล้วก็เคสต่างๆ น่าจะเหมือนเดิมนะครับ ก็ถือว่าน่าใช้มากครับ แล้วอีกหนึ่งจุดนะครับ ตัว iPad Pro สามารถใช้งานร่วมกันกับจอของ PlayStation 5 ได้นะครับ ก็ต่อเป็นบลูทูธแล้วก็ใช้งานได้เลยครับ ซึ่งด้วยความที่เป็นชิป M1 นะครับ เป็นชิปที่เร็วมาก แล้วก็มีการประมวลผลที่ดีมาก รวมไปถึงกราฟิกการ์ดนะครับ เราจะได้เห็นเกมที่เป็นแพลตฟอร์มใหญ่ ๆ แล้วก็เป็นเกมระดับแบบพรีเมียมนะครับ มาลงใน iPad หรือว่า Apple มากขึ้นนะครับ ก็สำหรับสายเกมเมอร์เนี่ยรอชมกันได้เลยนะครับ ซื้อตัวเดียวเนี่ยได้ทั้งทำงานแล้วก็ได้ทั้งเล่นเกม แล้วก็จบแบบตัวเดียวได้สบายๆเลยนะครับ โดยที่ความจุสูงสุดนะครับก็จะมีให้ถึง2เทราไบต์เลยนะครับ ก็รุ่นเดิมจะสูงสุดเพียงแค่1เทราไบต์ใครที่ชอบเก็บงานเยอะ ไม่ชอบขึ้นคลาวด์แล้วก็ชอบแบบเก็บหนังเก็บไฟล์งานเยอะๆเนี่ย2เทราไบต์เนี่ยโหเก็บรูปได้แบบไม่รู้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยถือว่าเอาเรื่องนะครับสำหรับ 12.9 แบบ Wi-Fi Cellular 2เทราไบต์ก็อยู่ที่ 80,000 กว่าบาทเลยนะครับ ก็สามารถเลือกได้นะครับ ถ้าใครที่ไม่ได้ใช้อะไรเยอะมากก็สามารถใช้ที่ตัว Start 128 GB Wi-Fi 30,000 กว่าบาทได้ครับ ทีนี้ก็ต้องไป manage ดูครับว่าต้องการใช้งานมากขนาดไหนนั่นเองครับผม มาถึง product ตัวสุดท้ายที่ถือว่าเจ๋งไม่แพ้กันเลยนะครับ แล้วก็หลายๆท่านเนี่ยเฝ้ารอมายาวนานร่วมปีนะครับ เพราะว่ามีข่าว มาก่อนหน้านี้เป็นปีแล้วครับว่าสินค้าตัวนี้จะออกมาจำหน่ายนั่นก็คือ Apple AirTag นั่นเอง ซึ่งสามารถทำงานร่วมกับโปรแกรม Find My แล้วก็ iPhone นะครับ ก็จะเป็นแท็กเล็กๆนะครับ ประมาณ3เซนติเมตร ราคาไม่แพงนะครับ ตกต่อตัวก็คือ 990 บาท หรือว่าซื้อแพ็ค 4 ตัวก็จะอยู่ที่ 3,000 กว่าบาทก็ไม่ถึงพันนะครับ จะเป็นแท็กที่เอาไว้ติดตามสินค้าหรือว่า วัตถุอะไรก็ได้ที่เราอยากให้ตามนะครับ แล้วก็เราสามารถซื้อเป็นพวงกุญแจเป็นอ c เซสซอรี่เสริมได้นะครับ ห้อยติดไว้กับกุญแจรถก็ได้ครับ หรือว่าติดกระเป๋า ติดรองเท้า หรือว่ากระเป๋าเดินทาง หรือว่าสิ่งของสำคัญต่างๆ ที่มีที่ให้ห้อยแล้วก็ติดตามครับ เราสามารถติดตามได้แม่นยำทุกย่างก้าวนะครับ เพราะว่าFind My ของ Apple เนี่ยเขาละเอียดแบบเป็นลายก้าวเดินเลยนะครับ หาของได้ง่ายแล้วก็แม่นยำมากครับ ซึ่งจะเอามาไว้สำหรับติดตามสิ่งของโดยเฉพาะนะครับ Apple เขาไม่ได้ แนะนำให้ติดตามบุคคลนะ เพราะว่าถ้าเราเอา AirTag ของเราเนี่ยไปไว้ใกล้กับบุคคลอื่นที่ไม่ได้ sign in ด้วย AirTag เนี่ยเขาก็จะมีแจ้งเตือนนะครับว่ามี AirTag แปลกปลอมมาติดตามหรือว่าอยู่ใกล้เขานะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความปลอดภัยที่ Apple เขาคำนึงถึงนะครับ ก็ไม่แพงแล้วก็น่าใช้มากครับ รวมๆแล้วเนี่ยถือว่า Apple Event รอบนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆครับ เพราะว่ามี product ตัวใหญ่ตัวเล็กตัวรองแล้วก็ น่าสนใจแล้วก็ใช้งานได้จริงหลายตัวเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยสามารถสั่งซื้อที่หน้าเว็บของ Apple ได้ทุกรุ่นแล้วนะครับ แล้วก็น่าจะได้รับสินค้าในช่วงเดือนปลายเดือนพฤษภานี้ครับผม ก็ฝากติดตามแล้วก็กด Subscribe ตามช่องทางต่างๆด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook TikTok Instagram นะครับ ก็ฝาก Channel HoukandBank ไว้ด้วยครับ ไว้เจอกันอีกทีในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
I know I fucked up. I'm just a loser. Shouldn't be with ya. Guess I'm a quitter, while you're out there.